นี่ไม่ใช่ช่างนะคะ อันนี้ปรมาจารย์ตักหม้อนะ นี่ลุงคริส ค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะออกไปดูบ้านของเรานะคะ หลังจากที่ไต้ฝุ่นนะคะ ก็ มา 2-3 วันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องออกไปดูหน่อยนะคะ ว่าความคืบหน้าเป็นไงและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราซื้อกระเบื้องนะคะ ไปตกแต่งห้องครัวของเรานะคะ อันนี้เราซื้อของเราเองนะคะ เพื่อเราจะให้เขาให้คนที่เขาก่อผนังนะคะ ทำเป็นเพิ่มลวดลายเข้าไปนั่นเองนะคะ เราก็เลยซื้อเองนะคะ ซื้อเองเพื่อที่จะได้แบบว่า ไม่ได้อยู่ในแผนของบริษัทนะคะ เราจะให้ช่างเขาทำเพิ่มเติมให้เราก็คือก่อกระเบื้องปกตินั่นแหละเพียงแต่เรา มาตัดด้วยลวดลายที่เราจะซื้อไปนี้แค่นั้นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะลุงคริสก็เป็นโซเฟอร์เหมือนเดิมนะคะ ส่วนข้างหลังนั้นก็เหมือนเดิมโซดา โซดา นี่นะคะ ก็เหมือนเดิม <laughs> ดูนางเอียงหัวค่ะ นี่คือท่าหากินของนางเลยนะคะ คือน่ารักมากเลยนะคะ ที่เราจัดการซื้อนางมาก็เพราะท่านี้นะคะท่าเอียงหูเอียงหูหรือว่าเอียงหัว แบบนี้นะคะ คือเป็นท่าที่ ทำให้ป้าเพชรซี่กับลุงคริสทุกอกทุกใจนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปถึงที่นานะคะใกล้ๆบริเวณบ้านเราแล้วป้าเพชรซี่ก็ค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บน ถนนเดินทางกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าเขตนะคะ อันนี้ก็บ้าน นี่นะคะ อันนี้ญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะนี่รอบๆเรานี่ใช่หมดเลยนะคะคือมันใช่หมดเลยนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็ใช่นะคะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะนี่เห็นไหมข้างหน้า และตรงนี้ก็ใช่นะคะ คือที่แฟนทางบ้านกลัวเราเหงาโอ้โหไม่ต้องเหงาเลยนะคะ เราจะกลัววุ่นวายมากกว่านะคะ นั่นนะคะ แล้วก็เห็นแล้วนะคะ บ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นแล้วนะคะ ก็น่าจะมีแต่ช่างกระเบื้องนะคะ วันนี้เราก็ซื้อต้มแซ่บมาฝากช่างกระเบื้องนะคะ กับปลาดุกย่างปลาดุกนาย่างนะคะ ซื้อแวะมานะคะซื้อให้แม่ด้วยนะคะปลาดุกย่าง ของเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แต่ตรงนี้ก็ยังเป็นหลุมอยู่อ้าว อ๋อตรงนี้นึกว่าเขาพังไปแล้วนึกว่าเขาว่าเขาจะทำบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ ตรงข้ามบ้านเรานะคะ น่าจะแล้งนี้แหละค่ะ น่าจะหลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ ข้าวก็โอ้โหข้าวแม่งามมากเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้โหตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ น่าจะยังไม่ออกรวงนะคะ ยังไม่ออกรวงแต่ข้าวแบบว่า งามมากเลยนะคะ นี่ กอค่อนข้างจะใหญ่ อันนั้นก็บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ไอ้นั่นที่ทาสีก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะเขาต้องมาเก็บงาน นี่อลังการมากเลยนะคะ ช่างไฟน่าจะเสร็จแล้วนะคะ มาวันนี้ช่างไฟไม่น่าจะอยู่แล้วแหละ น่าจะมีเฉพาะช่างกระเบื้องของเรานะคะ น่าจะอยู่ข้างในค่ะ ช่างกระเบื้องของเรา วันนี้เราซื้อกระเบื้องมาเพิ่มนะคะ อย่างที่อธิบายแฟนทางบ้านไปแล้วนะคะ โอเค ก็ นี่ค่ะต้มแซ่บนะคะ จะได้แซ่บจะได้นัวนะ <laughs> แล้วก็เนี่ยปลาดุกย่างเนี่ยก็อยู่สองคนผัวเมียค่ะ อันนี้น่าจะพอนะเอาพออยู่แล้วแหละค่ะ โอเค เอาโซดามาด้วยโซดาลงไหมลูก ฮัลโหล ฮัลโหลตุ๋ยโอเค เอา อ่าฮะโอเค นี่ค่ะกระเบื้องเดี๋ยวค่อยอ๋อก็ยกไป ก็ค่อนข้างอันเหมือนกันหนัก อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังจะเข้าไปนี่ค่ะ ซื้อต้มแซ่บ ซื้อต้มแซ่บกับปลาดุกย่างปลาดุกนาย่างมาฝากขอบคุณจ้าเฮ็ดหยังอยู่ล่ะจ้ะตอนนี้
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่เทิงเพิ่นโอนจ้ะ อันไปขึ้นไปก่ออันแพงเบิดของน้ำ
อ๋อ
ที่เพิ่นว่าใส่กล่องใส่หยังใส่กล่องใส่
จ้ะใส่แมนแมนจ้ะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่จ้ะ อ๋อพอดีเลยต้มแซ่บค่ะแซ่บนัวประเสริฐศรี <laughs> สวีวัน พอดีทายมาให้เบิงไอ้ที่ว่าเขาคุยกันเรื่องของครัวนั่นล่ะ
อืม
อันนี้จากกระเบื้องเขาเห็นก็เป็นตัวอย่างให้ อันนี้กระเบื้องที่เขาสั่งมาเป็นหลักเนาะนี่กระเบื้องเอียงก็อยู่นี่นะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ว่าสิมาตัดลายนะจ๊ะมันประมาณ60เส้นใส่2 กล่องซื้อมาแล้วจ้ะ
อ๋อ จ้าจ้า
แล้วก็
คือว่า
ฮะแล้วก็อีกอันนึงไอ้ฟังของน้ำฟังนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดอะเนาะของครัวเนาะ
บ่บ่
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกอมาปกติก็จะมีลูกนี่ล่ะ
ค่ะ
กล่องหนึ่งมันประมาณ6ถาด
จ้า
จ้ะด้านละอัน
ดู
นั่นล่ะ
เบิ่งแบบเนาะ
ฮะจ้ะ
เบิ่งแบบอ่ะ
ส่วนอันนี้ห้อง
ห้องใส่นั่น
ส่วนนี้ ห้องน้ำของแฟนที่ว่าไปห้องโผเขาเฮ็ดห้องซีห้องติดกับบันไดน่ะจ้ะ
ห้องสี่
นี่กระเบื้องเขาก็ จะมีเขียนบอกมา นี่ละเขาจะเขียนบอกมาว่าอันข้างล่างหมองสีดำเนี่ยที่เป็นระบอกบอกเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาประมาณนี้แล้วหมองสีดำมันก็จะขึ้นมาหอดสุดเลย ส่วนหมองนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเท่าเบิด อันนี้มันจะเป็นดำเดี๋ยวจะสีกล่องให้เบิ่งมันจะมีเบอร์ของมัน
อืม
แต่เขาบ่ได้เขียนรายละเอียดคือโฮมฮับ
แม่น
เขาบ่ได้เขียนรายละเอียดเขา
อันนี้บ่มี top เนาะ
มีท็อป
ท็อปก็คือมันเป็นกระจก
เป็นกระจกแมนอยู่เพิ่นจะจกเพราะว่าเพิ่นบ่อยาก
เป็นกระจก ตัวนี้ท็อปรอบอยู่บ่เนาะ
ท็อปฮอด มันมีท็อปนี่ค่ะหมองนี้มีท็อปฮอด
มันสิมีอยู่ในแบบ
นี่10เส้นมันจะมีฮอดหมองนี้
นั่นเห็นบ่ อ๋อสักครู่
หมองฮอดหมองซักโครกติดกับหมองสิว่างกระจกนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่มันจะบ่มาฮอดพี่
อ๋อ จ้าจ้าจ้าเห็น
เพิ่นอึดอัดเพิ่นว่าเพิ่นตัวใหญ่
ท็อปฮอด
ท็อปจะแฮดฮอดแค่หมอง
จ้าจ้า
หมองซักโครกแค่นั้น 10ก็หมายถึง
สักครู่มา
อิฐมันเป็นอิฐม้วนเบาแม่นบ่จ๊ะ
จ้าหันได้เพิ่นเอามาให้อยู่
อิฐม้วนเบามันจะพอดีอ่ะ10เส้นพอดีมันก็จะว่างอีหยังได้แน่
พอดีขึ้นไปเบิ่งพอดีเพิ่นก่ออยู่หั่นพอดี
อ๋อจ้ะจ้ะเดี๋ยวคุณไปจ้ะ
ขึ้นไปก่อเลยขึ้นไปเบิ่งเลยเพราะว่าก็จะได้เฮ็ดอันมันฟังเสื้อเพิ่นเฮ็ดเบิ่งแบบบ่คักก็พอได้บอกเพิ่นไปนำ
อืมจ้ะ
เพราะว่านี่มันก็อันนี้อยู่แล้วกระจกอันนี้มันบ่มี
อันนี้ มันจะขาวเบิดนะจ๊ะอันมันจะมีท็อปหน่อยๆนั่นแหละของซีของเพิ่นน่ะเพอเพิ่นเป็นของน้ำเพิ่น
ท็อปทั้งเบื้องอันนี้เนาะ
ส่วนไอ อันนี้เพิ่นจะมันจะใส่สอนแผ่นได้อจ้ะสองแผ่นเลี่ยงขึ้นมาจนสุดขึ้นเลย
ต้น สองแผ่น สูตรขึ้นฟ้า
จะมีมองนี้เพิ่นก็จะก่อฮอดมองสิ่งอาบน้ำแล้วมองนี้ก็จะเป็นพื้นน้ำตาลเบิดมันใส่บ่หลายสีของเพิ่นเพิ่นจะเป็นแบบผู้ชายนะ
จ้ะ
มันบ่ได้เล่นลวดลายมากคือไอ้พวกอันนั้น
ห้อง เหลือง
ห้องนอนใหญ่มันจะเล่นลวดลายเยอะไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็น
ห้องเหลือง
ห้องเหลืองนั่นล่ะห้องนอนใหญ่
เป็นกระเบื้องเหลือง
แม่นอะมันเป็นของมันห้องแบบว่าห
ห้องครัว้
อง master
จ้ะ
มันก็ต้อง
อันนี้ห้องครัว
อันนั้นนิดหน่อย เนี่ยรับดีพอจ้ะ
เงียบอยู่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
นี่มันมีหยังล่ะจ้ะมันมีแต่ลูกหลานบ่มีหยังอะแถวนี้จ้ะ
อืมบ้านนี่ก็เขาจะว่าเขาห้องน้ำ
อ๋อแมนอยู่ เขามาเข้าห้องน้ำซื่อๆ
อืม
ไอ้พวกเด็กน้อยมองนี่นำบ่
จ้า
กันนี่ล่ะค่ะห้องน้ำอันนี้เป็นเบือนห้องน้ำสาธารณะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดิ <laughs> เออเขามาเขากะขอบ่ล่ะ
เขาเข้าห้องน้ำเขาขออยู่
เออโอเคจ้ะ
เขาจะมาเข้าห้องน้ำ
แต่รับดีอีหยังดีบ่มีหยังบ่มีหยังจ้ะหม่องนี้บ่มีหยังดอก
จ้า
อยู่มาหลายปีก็บ่มีหยัง นี่นะคะ ดูต้นมะพร้าวนะคะลุงคริสก็ไปดูสวนนะคะโอ้โหตั้งแต่ไต้ฝุ่นมานะคะ เราก็ไม่ได้ คริสไปเอากระเบื้องลงหน่อย
เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นมาเอาให้ค่ะ
อ๋อพอซื้อมามันบ่กี่กองดอกจ้ะเพราะว่ามันก็แค่ลวดลายมองหัน นี่นะคะ ตาม เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้แล้วจากของใจหยังจะได้โทรถาม จ้า อุ้ยดอกอะไรอ่ะ อุ้ยมีดอกอะไรขึ้นนะคะเนี่ย อุ้ย เนี่ย อุ้ยดอกอะไรงามจังเลยอ่ะผักแป้น ดอกผักแป้นนะคะ นี่ค่ะดอกผักแป้นหุย มันโดนน้ำฝนนะคะเข่อขึ้นหมดเลยนะคะมะนาวก็ไม่ตายนะคะ โอ้โหผักอันนี้สวยมาก ผักแป้นนะคะ ที่เขาใส่ซุปหน่อไม้นะคะ พอมาโดนน้ำฝนนะคะ อุ้ยแต่นี่อลังมากนะคะ ต้นไหนมะนาวของลุงคริสเนี่ยอลังเวอร์วังมาก งามอ่ะเซซิลี ต้นมะกรูดต้นเนี้ย โอ้โหดูค่ะ
Yeah, they
เออ
grow good.
ใช่ค่ะมันโต โตส่วนนี้นะคะข้าว ก็โอ้โหนะคะ งาม มีแต่แนวงามๆค่ะ ส่วนนี้นะคะ ต้นกล้วยที่เราเอามาจากเชียงใหม่นะคะ ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนต้นกล้วยต้นนั้นนะคะ ของเรานั่นก็นะคะ ก็แตกเริ่มแตกแล้วนะคะ เริ่มแตกเริ่มงามแล้ว นี่ค่ะ อ๋ออยู่ในถ่ายรถจ้าหวัดดีจ้า <laughs> หวัดดีจ้า ไต่ฝุ่นมาเลยบ่ได้ออกมาหลายมือเนี่ยจ้าอยู่ถ่ายรถเลยจ้า ไอ้เขาว่าสองแถวมันจังจะงามก็เลยบ่เอามาหลายเออสองแถวจ้าไอ้สำหรับไอ้ไล่ฟังด่านที่เขาวัดกันไปด่านละ4 เมตรอะจ้ะ โอเคจะยกไปเลย อันนี้ก็เข่าแม่เพิ่น จ้าโอเคได้บ่หนักเด้อ
มาอีกกล่องหนึง
ก็มาสามกล่องแล้วมันมีกล่องหน่อยที่ว่าเป็นรูป
อ๋อมันมีกล่องน้อยนะ
ที่ว่าเป็นรูป
รูปที่ว่าการ์ตูนนั่นบ่
รูปการ์ตูนมันมีอยู่ 6 ภาพจ้ะนี่แหละ
ที่เป็น
นั่นแหละ โอเค ขึ้นไปดูนะคะ ช่างกำลังก่อห้องน้ำอยู่นะคะ พอดีเราซื้อลวดลายมาให้ช่างเขานะคะลวดลายที่เราจะตกแต่งห้องครัวเนาะ ก็ไม่กี่กล่องแล้วค่ะ ส่วนนี้นะคะที่บริษัทเขาสั่งมาที่เราจะทำห้องน้ำเรานะคะ บิวอินห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ
This is for the toilet, I think.
ใช่ อิฐเอามาก่อเสริมในห้องน้ำห้องเรานะบริษัทนี้ดีจริงๆนะคะเขาแบบว่า
Grade A.
คือใช่ <laughs> ลุงคิดบอกว่าบริษัทเกรด A นะคะ คือเขาบอกเกรดนะคะฝรั่งบอกว่าเกรด A นะคะ เขาแบบว่าคือเราอยากได้
ไม่ได้เบิ้ลนั่นห้องนั้นไปเบิ้ลห้องนั้นก่อนก่อน
ห้องนั้นแล้วหรือเปล่าจ๊ะ
มีเจ้าของมา
โอเค
Ah, they make the wall. Oh, nice.
อ๋อ
Make the wall already?
อ๋อทำวอ โอเค
อันนั้นมันเบิ้ล
อันนี้ก่อเพิ่มบ่ค่ะ
แม่นมันก่อเพิ่มนี่แหละมันเบิ้ลมันกองแม่นบ่
อ๋อก่อเพิ่มขึ้นมาอีกเบิดเลยบ่จ๊ะเนี่ย
แม่น
หมายถึงจะเจาะแม่นบ่
แม่นเจ้าเป็นหลุมมันที่ขาวที่ว่างของนั่น
อ๋อ เออโอเค
ข้างบนแต่ว่ามันมีมันเบิ้ลอยู่บ่แพงนี่
ฮะ
ข้างนั้น
ฮะ
ข้างนั่นน่ะข้างแพงนั่น
จ้าเป็นอย่าง
มันก็เป็นเบิ้ลคือกันบ่
อ๋อ
มันก็จะเป็นหลุมบัดนี้ถ้าเฮาบ่เบิ้ลแพงเดียวมัน
มันจะเจาะบ่ได้เดี๋ยวผนังมันจะแตกหลางเนาะ
น้อย แม่ แม่ นี่เด้มันก็สิเป็นขอบแบบนี้
แมนว่างของได้แมนแม่
เพราะว่าผนังนี่ผนังแรกแล้วผนังสองมันจะว่า
อ๋อจ้ะจ้ะ
อันนั้นน่ะ
โอเค
กำลังก่ออยู่ข้างบนคือกันไปเบิ่งก่อล่างก่อ
จ้ะโอเค แต่อันสั้นบนมันบ่ได้ก่อเต็มจังสี่ได้มันก่อมาหอดแค่นั้นได้เพราะมันจะเล่นลูกเล่น
จ้าจ้า จ้าขึ้นไปเบิ่งเลย
จ้ะจ้ะ
ย่านก่อผีแต่ทางก่อผีบ่ได้บอกกัน
จ้ะจ้ะ
ดีแต่ละที่มาเหมือนนี้ก่อ
<laughs>
นี่ ดีมากเจอก่อผี
ก็นี้นะคะโอ้โหดูอุปกรณ์ช่างเขานะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาก่อนะคะคือห้องน้ำเรานะคะเขาต้องทำนะคะ โอ้โห อันนี้ อ๋อ วินี่เขามาก่อ อะไรเราไม่รู้นะคะของช่างนะคะ เนี่ย โอ้นี่ชั้นบนเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ป้าก็ไม่รู้ว่าเข้ามาทำเป็น ร่องๆแบบนี้ทำไมนะคะ ไม่รู้กับช่างเขา ส่วนอันนี้ ห้องน้ำค่ะมันมี4ห้องเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าช่างเขามา อย่างนี้ไม่รู้นะคะคืออะไรนะทำเป็นล็อกล็อกล็อกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะห้องนี้ด้วย โอ้นี่ด้วย นี่ด้วยค่ะ เขาน่าจะวางแนวกระเบื้องช่าง
ครับ
คือตรงเนี้ย มัน เอามาทำเป็นล็อกๆทำไมคะแนวกระเบื้องเหรอ
บ่ครับ คือจะปรับพื้นเทเพื่อจะใส่ลามิเนต
ใส่ลามิเนต
ครับ
ลามิเนตคือ
มันบ่แม่นกระเบื้องนะครับ มันเป็นเขาเอิ้นเขาว่าลามิเนตครับ
ลามิเนตอ๋อใช่ใช่แมนยูแมนยูของบนมันเป็นลามิเนตอ๋อแม่
ครับ มันต้องปรับพื้นให้ได้
อ๋อมันก็สามารถบ้างลามิเนตไปแต่แมนยูสั้นบนใส่พื้นลามิเนตอ๋อ
แม่น แม่นครับ ครับ คือพื้นเขาเทไว้มันบ่ได้ระดับนะ
ผู้ใดนี่เป็นคนว่างสร้างว่างหรือว่าคนเดียว
มันเป็นชุดของเขาอีกต่างหาก
สูตรของเขามาเฮ็ดไว้บ่จ้ะ
แม่นคือหน้าที่ของผมผมปรับหน้าปูนให้มันเรียบให้เขา
อ๋อ
ครับ
แมนยูขอยไปสั่งลามิเนตมาไว้สั้นบน
ครับ ผมปรับพื้นไว้ให้เขาแล้วเรียบร้อยเขาก็จะมาวางเองเขา
จ้ะ บอก
ครับ
โอเค อันนี้มันจะอุ้ยมันจะกว้างไปบ่เนี่ย สองแถวมันจะพอดีกว่าบ่ซะ เขาบ่บอกขนาดมาติ
นี่คือออกจากนี้มา80
มัน
เซน
เขาว่า
แม่น
ตามแบบบ่
ครับตอนนี้
ว่ามันจะ
ออกมา80
คิดยังบอกว่า 80 อ่ะ มันโซนั่นไหม two better ไหม
How to buy more clear? I don't know what you mean.
ไม่ใช่ ถามว่า
Yeah.
มันสองแถวมันโอเคกว่าไหม
For what? Okay.
ก็ for yellow ไง for see
เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเคาน์เตอร์ออกมาอีกนะครับ มันจะมีเคาน์เตอร์แล้วออกจากเคาน์เตอร์มาก็จะเป็นหลุมตัวนี้
แมนแมนแมนของเขา อ๋อ
มันก็ได้ถ้าเป็นสองแถวปุ๊บเนี่ยหลุมมันสิมาบังเคาน์เตอร์
อ๋อเออโอเคโอเคตามที่สร้างว่าเพราะว่าจะเห็นของน้ำสว่างถึงน้ำเนาะโอเคโอเค
แม่นครับแม่น แม่น
โอเคเอาความ
คือในแบบเขาเว้นระยะห่างออกมาประมาณ80เซน
เออโอเค
ครับ
แล้วมันจะมีหมองมีเห็นนางน้ำได้สร้างแมันบอกเออเพราะว่าก่อย
แม่นครับแม่นแม่น แม่น
นั่นเพราะว่า
แล้วตัวนี้มันจะมีเบิ่นออกมานี่อีก
เออ
หลังมันเป็นหลังท็อปตัวนี้
แมนมันจะมี สั้นเดียวได้จ้ะแมนบอสั้นเดียวแต่อันนั้น
ครับ ครับ มันจะขึ้นบ่ถึงพุ่น
บอมันจะมาหอดตรงนี้แหละ
มันจะ แม่ มัน
หมอนซิ่งมองซิ่ง
คือ มันจะออกไปปื้อไปนี่
แมน
ครับ
แต่หมองนี้บ่มีได้จ้ะ
ครับ
มันจะหอดหมองกระจกแค่นั้นเด้
แม่นครับแม่น
เพราะว่าหมองนี่อ่ะตามแบบนะหรือมันมี
เดี๋ยว
ส่วนนี้นะคะที่ป้าเพชรซี่สงสัยนะคะว่าอ๋อช่างเขา มานั่นทำไมนะคะ อันนี้เป็นของลามิเนตนะคะ คือพื้นชั้นบนเราจะใช้เป็นแบบ ไม่ใช่ลามิเนตนะคะเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะป้าเพชรซี่จำไม่ได้นะคะ คือมันเป็นเหมือนไม้ แต่มันไม่ใช่ไม้เขาเรียกอีกอย่าง ไม่ใช่ลามิเนตนะคะ เรียกอ๋อโอ้โหช่างนะคะ แบก อิฐแบกปูนเก่งมากเลยนะคะ อย่างนี้แข็งแรงนะคะ อายุเท่าไหร่ละสร้าง
ครับ 50ครับ
คือ 50ปาดปานเด็กหน่อย25เนาะ
ครับ
อันนี้ช่าง อันนี้ไม่ใช่ช่างนะคะ อันนี้ปรมาจารย์ตักหม้อนะ นี่ลุงคริสมานั่งอืดอยู่ตรงนี้นะคะ ปรมาจารย์ของเรานะคะ ก็พร้อม dog หนึ่งตัวนะคะ dog หนึ่งตัวพอดีคุยกับช่างนะคะ เพราะว่าเราให้เพิ่มนะคะ ก็คือ built-in นั่นแหละค่ะ built-in ห้องน้ำของเรานั่นแหละ อันนี้ที่เห็นเป็นวางๆนี่เป็นช่างที่จะมา woman ที่จะมา make the parquet
Yeah, they make cement first.
ใช่ ต้องมา make ให้มันแฟลต
They make everything up about 3 centimeters,
อ๋อ
and then they make the
เขาจะมาทำให้พื้นเรียบก่อนนะคะ ก่อนที่ เขาจะเอา
I think no.
แผ่นกระเบื้องมาวางนะคะ อันนั้นหน้าที่ของเขานะคะ ป้าก็งงแล้วเอ้ยนี่เขาจะมาทำอ๋อนี่ไงฮะ เหมือนเขากำลังจะมาทำตรงนี้ให้เรียบก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะเอาแผ่นอะไรนะ มาวางนะคะ แผ่นอะไรของเขานั่นแหละค่ะ แผ่น ไม่ใช่ลามิเนตนะเขาเรียกอะไรนะคริส
SP
อ๋อ SCC S S
SPC.
SPC นะคะ เป็นแผ่นกระเบื้อง SPC นะคะ SPC เดี๋ยวนี้เขาก็จะมาทำให้พื้นมัน นั่นก่อนนะคะ แล้วก็ที่เราเพิ่มไฟไปนะคะเขาน่ารักมากเลยนะคะ ช่างไฟนี่ค่ะเขาก็ปล่อยสายลงมาแบบนี้นะคะ
For my fan.
ลุงคริสก็บอกว่าเขาอยากจะได้ พัดลมติดไฟนะคะ สีม่วงสีเหลืองนะคะ มาติด
Yes.
ใช่ไหม
Yes.
ค่ะ สีม่วงสีเหลืองนะคะ มาติด เขาก็ห้อยให้เรานะ อันนี้ที่เราเพิ่มไฟไปนะคะ เพิ่มจุดไฟไปนะคะ นี่ค่ะ ส่วนไฟอย่างอื่นเขาก็ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทนี้ลุงคริสบอกเกรด A เหรอ
Yeah. Grade A, I can see that.
เกรด A นะคะ
All the material is grade A.
ชื่อบริษัทธนเศรษฐ์นะคะ ถ้าได้ยินเสียงเรานะคะ ก็ลดแลกแจกแถมให้เรานิดหนึ่งนะคะ ฮิมบอกว่า buy one get one free เอา <laughs> ต้องคอคุณธนเศรษฐ์นะ เจ้าของบริษัทก็ชื่อคุณธนเศรษฐ์นะชื่อเดียวกับบริษัทเลยนะคะ บริษัทของเขาธนเศรษฐ์เจริญทรัพย์นะคะเจริญจริงๆนะคะมีแต่จะเจริญขึ้นนะคะ บริษัทนี้ทำงานดีแบบนี้นะคะ นี่ขนาดบ้านยังไม่เสร็จนะคะ FC ยังบอกว่าโอ้โหนะคะ เป็นบริษัทที่ เนียนนะคะนี่ขนาดบ้านยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าภาษาอีสานบ่อึดลืดบ่อัดลาดนะคะ ไม่อึดลืดไม่อัดลาดก็คือไม่ดูเหมือนสกปรกอะไรอย่างนี้นะคะผนังดูนะคะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ เนียนกริบเลยนะคะป้าเพชรซี่ว่าหน้าป้าเนียนนะคะโอ้โหผนังยังเนียนกว่านะคะ เนี่ยโซดายังนั่งเลยนะคะ โซดายังแบบว่าขอหนูนั่งหน่อย <laughs> ลองขี้กากขึ้นแล้วโซดาแพ้ปูนด้วย นี่นะคะ โซดายังแบบต้องนั่งเลย เนียนจริงๆค่ะ มันอยู่ที่คนฉาบคนแรกด้วยนะคะ คนแรกอะช่างแรกๆชุดแรกค่ะที่มาตอกเสาเข็มให้เรานะคะ นั่นเขาฉาบนะคะ มันคือบ้านนี้นะคะ มันจะเนียน มันจะเริ่มตั้งแต่การฉาบเลยนะคะ ฉาบตั้งแต่ฐานนะตั้งแต่เป็นพื้นฐานนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มา skim มาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเนียนแบบนี้ นี่บ้านยังไม่เสร็จนะคะ ยังต้องทำอีกนะคะ แล้วมาดูตอนเขาเก็บงานเขาอะไรนะคะ นี่ดูค่ะ ยังมาแบบ ป้าก็ไม่เคยเห็นว่าการนั่นกระเบื้องเขาจะต้อง มาทำแบบนี้นะคะ ของเป็นกระเบื้อง SPG นะคะ เป็นเหมือนไม้ แต่ไม่ใช่ลามิเนต ไม่ใช่ลามิเนตนะคะ เขาจะทนน้ำได้ดีกว่าลามิเนตนะคะ โอเค ไม่ตุย ป่ะ <laughs> อีกรอบป่ะ นี่นะคะก็จะเอียงหัวนะคะท่าหากินของโซดานะคะท่านี้ ไปปล่อยให้ช่างเขาทำงานนะคะ เราจะไม่กวนเขาละ โอเค ไปก็จะกลับกันแล้วนะคะ
Okay, everything perfect.
กระเบื้อง นี่ค่ะกระเบื้องที่เราเอามานะคะ ให้เขานะคะ อันนี้เราจะมาต่อเติมนะคะ เสริมแต่งนะคะ โอ้โหนี่ค่ะกระเบื้องทรายก็ร่วงมาใส่นะคะ แต่ก็ยังคงความงามอลังการงานสร้างเวอร์เหมือนเดิมนะคะ ก็ เป็นไง เบคอนไม่ใช่เบคแฮมนะเบคอน
Everything perfect.
ทุกอย่างโอเคนะคะเบคอนบอกนะคะ โอเคเดี๋ยวไปให้เบอร์
This is my toy.
ช่างก่อน โอเค เดี๋ยวไปให้เบอร์เขาก่อนค่ะป้าเบซี่ก็จะได้เอาของกินไปให้แม่ เฮ้ยโซดา เอามาให้ยายลูกต้มยำกุ้งลูกกับข้าวผัดกุ้ง วันนี้เมนูกุ้ง ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่า แม่บอกไปเยี่ยมอยู่ ฮัลโหล พี่ผู้ใดอยู่บนน้อนี่ ร้านทรงร้านใต้ฉันอยู่อุ้ยสวัสดีจ้า ป้าซื้อข้าวผัดกึ่งมาให้ ก็ต้มยำกุ้งมาให้โอเคเดี๋ยว จะไปกินหมู
นี่คือ
กระทะกัน
What's up, Todd?
เป็นยังไงเป็นทหาร
สบายดีครับ
รู้สึกจะรอรถประเสริฐสีขึ้นนะคะ
จากไหนยาย แล้วไปกินเขา
Look good, look healthy.
แล้วบอกป้าอยู่ว่าเราไปเยี่ยมพ่อใหญ่
บ่เราไปกินข้าวปุ้นแล้วบ่ได้ไป
อ้าว บ่นั่นล่ะเอาต้มยำกุ้งข้าวผัดกุ้งอหย่างมาให้นั่นล่ะก็เดี๋ยวอ่ะจังคุยกันมือเขาไปกินหมูกระทะเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวจังโทรอีที่มากลางมองใดนั่นล่ะโหสันทัดเรื่องหมูกระทะคุณเหาะก็เลยเหมือนเกิดนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวป่าไปกันเด้อเดี๋ยวไปวัดดีใหญ่ละกะเดี๋ยวจังเจอกันอาจจะวันพุธพฤหัสนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมารับไปกินข้าวเที่ยง สงบเสงี่ยมเจียมตัวขึ้นเยอะก็เข้าตลาดโอเคอ่ะอันนี้หลานชายป้าเพชซี่นะคะหยุดมากี่วันนะ
10ครับ
10 วัน10 วันนะคะก็ทรงผมนะคะก็เด็กประถมนะคะ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวไปหายายก่อนไปหวัดดียายก่อน ไป
Have to shave your head.
โอเค ลุงคริสบอกว่าทรงผมหล่อ ข้าวผัดกุ้งอะพอกินได้เลยเด้อ ต้มยำเกี๊ยวเอาโลด